เองเท่านั้น กูไม่ต้องจบหมอจ้ะกูมีคนที่ยิ่งกว่าจบหมออีกคือพระพุทธเจ้า ไม่จำเป็นต้องจบหมอจ้ะ การที่มึงจะรู้เรื่องอะไรมึงไม่จำเป็นต้องจบหมอ เก็ตเนาะการที่มึงจะดูแลสุขภาพตัวเองมึงไม่จำเป็นต้องจบหมอก็ได้จ้า การที่มึงจะรู้ว่าไขมันพอกตับเป็นอย่างนี้กินเกลือมากเกินไปเป็นไตกินเค็มมากเกินไปเป็นไตกินหวานมากเกินไปเป็นเบาหวาน มึงไม่ต้องจบหมอก็ได้จ้ารู้ได้ รู้ได้เลยที่มึงไม่รู้เพราะมึงโง่ไม่คิดจะขวนขวายในการศึกษา มันไม่จำเป็นต้องจบหมอก็ได้กูก็แนะนำได้กินเค็มกินเค็มเยอะเกินไปเป็นไตต้องจะต้องการที่กูแนะนำอย่างนี้กูต้องจบหมอด้วยเหรอ ตอนนี้ปู่กำลังไลฟ์ติอาจารย์อยู่ครับโอ้ยปล่อยเขาไลฟ์ไปเถอะมึงก็ไม่ต้องไปสนใจ ใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องไปซีเรียสเขาจะติปล่อยให้เขาติไปเถอะกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะกูก็ไม่ได้ฟังติกูไปกูก็ไม่รู้เรื่อง อยากติกูเดินมาติกูต่อหน้านี่ ติลับหลังกูไม่รู้เรื่องหรอกกูจะรู้เรื่องอะไรกูไม่ได้มีเวลาฟัง กูจะเอาเวลาที่ไหนมาฟังก่อนเวลากูจะพักผ่อนจะไม่มีพรุ่งนี้กูตื่นตีสาม เดินทางไปนครศรีธรรมราช มึงว่ากูมีเวลามานั่งฟังชาวบ้านด่ากูเหรอไม่มีหรอก เสียเวลากลัวเวลาไปใช้ชีวิตกูมีมีคุณค่าไม่มีเวลามานั่งให้ค่าการด่าของใคร ชีวิตพวกมึงก็มีคุณค่าอย่าไปให้ค่ากับคำด่าของใครจำไว้ ชีวิตมึงมีค่ากว่าคำด่าของชาวบ้าน ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคำใส่ร้ายป้ายสีนินทาชาวบ้าน ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนใส่ร้ายป้ายสีดีสีตีเป่าเสียสี ยุยงตะแคงด้วยคนชาวบ้านเขาตีกันต่อยกันทะเลาะกันชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่พูดแบบนั้น ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ามึงเกลียดมึงติมึงนินทาว่าร้ายมึงใส่ร้ายป้ายสีมึงตำหนิติติงมึง ด้วยเจตนาไม่ดีนะเจตนาดีกว่าอนุโมทนาเจตนาไม่ดีก็รับผลของการกระทำ ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้นชีวิตกูก็มีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้น ดังนั้นกูไม่จำเป็นต้องสนใจเพราะชีวิตคนที่กูต้องไปสอนธรรมะมีค่ามากกว่าพวกมัน คนที่กูควรจะการสนใจคือคนที่ได้ฟังธรรมจากกูต่อหน้าต่อตาก็ดีต่อการไลฟ์สดก็ดีชีวิตคนพวกนี้มีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ากู เพราะอะไรเพราะมันฟังกูไงมันเลยมีคุณค่าสำหรับกูมากกว่าพวกมัน แต่ส่วนใครจะฟังพวกมันที่ชอบด่าชอบติ ชอบใส่ร้ายป้ายสีชอบเสียสีก็ฟังไปเชิญ มันก็มีค่าสำหรับมึงแค่นั้นเองแต่กูไม่สนใจของพวกนี้เสียเวลาชีวิต กูไม่มีเวลามานั่งดูใครด่ากูหรอกเสียเวลา มึงจะไปนั่งฟังคนด่ามึงทำไมวะ กูถามแค่เนี้ย เพื่อ ไม่ต้องไปฟังเขาด่ามึงเขาด่ากูมึงไม่ต้องไปฟังเสียเวลามึงฟังมันมันก็พูด มึงไม่ฟังมันมันจะพูดให้ใครฟังอ่ะ ก็มึงไปฟังมันเองอ่ะมันก็เลยพูดไม่หยุดไงมึงอยากให้มันหยุดพูดใช่ไหมมึงเลิกฟังมันสิมึงเลิกฟังมันได้เมื่อไหร่มันก็หยุดพูดมันนั้นอ่ะ เพราะมันไม่รู้จะพูดกับใครไงมันจะพูดกับใครทุกวันนี้ยังไม่มีใครฟังมันเลย คนเข้าไปดูมันทีสี่สิบห้าสิบคนมึงว่าใครฟังมันอ่ะ อีกคนที่ฟังมันสี่สิบห้าสิบคนหกสิบหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบคนใครฟังมันอ่ะก็มึงไง มันจะมีใครก็มีพวกมึงนะไงเข้าไปสารแหนฟังเขาอะน่ะ มึงไปฟังมันเองก็คนที่ดูมันตาแดงๆอยู่กับพวกมึงเท่านั้นน่ะ มึงเลิกดูมันสิมึงเลิกดูมันจะมีใครดูมันกูถามแค่เนี้ย คนเกลียดกูเขาก็มีเวลามานั่งดูไอ้พวกนี้มันเพ้อเจ้อไร้สาระไปฟังสิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่า คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม คุ้มค่าทุกนาทีของมึงมาดูกูนี่ไม่ต้องไปดูพวกมันเรามานั่งด่ามึงต้องดูกูสอนธรรมะไม่ใช่ไปนั่งดูมันด่ากู แล้วก็เก็บข้อมูลจะเกลียดจะโกรธจะอาฆาตพยาบาทมาร้ายมันยังไงดีมาดูกูนี่กูกำลังสอนธรรมะ ไม่รู้ทำอะไรมึงก็ไม่ต้องไปเสียเวลาดูมันมึงไปดูย้อนหลังกูนู่น ไม่ใช่เอาเวลาว่างไปนั่งดูมันด่ากูอยู่ได้ แล้วก็นั่งเดือดดาล นั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งอาฆาตพยาบาทมาร้ายมึงสร้างอกุศลในใจไปสร้างทำไมมึงไปทำสันดานเลียนแบบพวกมันทำไม เนี่ยสันดานกูสอนไม่ฟังเอาเวลาไปฟังอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์โน่น กูไม่ได้เจาะจงด่าใครนะกูพูดได้ฟังว่าไม่จำเป็นต้องไปฟัง และจริงๆอย่างปู่มหามุนีเนี่ยกูคุยเคลียร์กันแล้วกูไม่ติดใจเอาความอะไร เขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไรต่างคนต่างใช้ชีวิตไปสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้ตามปกติกูไม่ได้ทะเลาะอะไรกับปู่ปู่มาขอโทษกูจะจริงใจไม่จริงใจกูไม่สนใจเพราะกูไม่ได้โกรธปู่อยู่แล้ว แต่เมื่อปู่มากูก็ต้อนรับปู่ไม่มาก็จะมาตอนไหนกูก็ต้อนรับได้หมดเลยกูไม่เคยมีอะไรกับปู่เลย และกูไม่มีอะไรกับใครด้วยประเด็น กูไม่พูดถึงใครเท่านั้นแหละ กูเหนื่อยใครจะด่ากูด่าไปเลยเป็นไปได้ติดต่อให้หมดทุกคนเลยก็ได้นะ ด็อกเตอร์นัทด้วยเพราะเขาบล็อกไลน์กูกูติดต่อเขาไม่ได้กูจะส่งน้ำพริกไปให้ กูส่งไปให้ด้วยความจริงใจไม่ได้ค่อนแขวอะไรเพราะกูแจกทุกคน น้ำพริกกูอร่อยอยากให้ได้กินทุกคนฝากติดต่อให้หน่อยขอ ขอที่อยู่ให้หน่อยเดี๋ยวกูจะส่งไปให้หนังสือด้วย อย่างน้อยกูก็ยังนึกถือเขาว่าเป็นพี่เขาจะฟ้องอยู่ใครจะฟ้องกูฟ้องกูไม่ได้หรอกจะเอาเรื่องอะไรมาฟ้องกูฟ้องกูมาได้เหรอ ไม่ฟ้องไม่ได้หรอกกูไม่ได้ทำอะไรผิดมีพัดลมแบบสองใบพัดด้วยนะหมุนสามร้อยหกสิบองศาเป่าให้ฉ่ำไปเลยจ้ะเดี๋ยวกูส่งไปให้ส่งที่อยู่มาไปขอที่อยู่ให้กูหน่อยเดี๋ยวกูส่งให้จริงๆ กูมีสองตัวคุณธรรมะส่งให้กูเดี๋ยวกูส่งต่อให้เลยถือว่าทำบุญเอาไปปล่อยหอยเป่าหอยกับเป่าหาม กูส่งให้จริงๆนะมึงขอที่อยู่มากูส่งให้ แบบสองใบพัด แหมกูอยากแกะตอนนี้เลยอ่ะอยากจะเอามาโชว์เหลือเกิน หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแล้วมึง เป่ามุมไหนก็โดนกูบอกเลยกระพือ อยากได้อาหารเปียกแมวค่ะแมวที่วัดหลายตัวค่ะอาจารย์ซื้อสิ อาหารแมวเปียกอะไรอีกอะ บ้านกูยังไม่มีปัญญาซื้ออยู่ทุกวันนี้กูยังรับบริจาคอาหารแมวเปียกอยู่บ้านเลยว่ะเลี้ยงไอ้มีชัยมีโชคเนี่ย กูไปไหนมาไหนเขาซื้อมาให้กูตลอดเลยเลี้ยงแมว หนังสือตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้า เดี๋ยวนี้คนไปแก้บนไหว้หุ่นยนต์ ทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วครับเตือนสติคนไทยหน่อยปัญญาอ่อนโง่ มึงอยากจะไหว้ก็ไหว้ไปเถอะเพอเจอ ถึงขั้นไหว้หุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์มอสเอ้ยทรานส์ฟอร์เมอร์ โคตรปัญญาอ่อนเลย มึงอย่าบอกว่าเป็นประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมึงจะกระโถนตีปากให้เลยนะ ปัญญาอ่อน ทานฟอร์มาทานฟอร์แม่หาเหวอะไรไม่มีเท่านั้นแหละ ไร้สาระ คนเราเนี่ยมันเพ้อเจ้อได้สุด โง่ โอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงไหว้ทรานส์ฟอร์เมอร์ มันเป็นหนังเขาปรุงแต่งกันขึ้นมาไปไหว้มันได้ยังไงกูงงมาก ถ้าไหว้จริงนะไม่ใช่ไหว้คอนเทนต์นะถ้าไหว้คอนเทนต์ก็แล้วไปถ้าไหว้จริงนี่กูมหัศจรรย์มากเลยนะ ปัญญาอ่อนกันถึงขั้นนั้นแล้วนะ ดูคำแนะนำของทนายกองทัพธรรมบ้างนะอย่าคิดว่าตัวเองถูกเสมอไปกูก็ดูอยู่จ้าไม่ใช่กูไม่ดู ก็แนะนำดีกูก็อนุโมทนากูก็ขอบคุณเขาอยู่เมื่อเช้ากูก็ขอบคุณว่าอุตส่าห์ออกมาตำหนิติติงตามธรรมขอบคุณ จะคิดว่ากูถูกได้ยังไงกูก็ผิดได้กูก็พูดอยู่ตลอดเวลามึงแหกฟังแหกหูแหกตาฟังกูบ้าง เวลาไหนกูผิดกูก็แก้เวลาไหนกูถูกกูก็ต้องยืนยันว่ากูถูกสิ มึงใช้กูพูดผิดได้ยังไงอ่ะเพราะกูพูดถูกอ่ะ กูต้องยืนหยัดบนหลักสัจจะความจริงสิตัวไหนกูไม่มั่นใจกูก็พูดว่ากูผิดแก้ไขใหม่ตัวไหนกูมั่นใจว่ากูถูกแล้วกูจะให้กูพูดว่าผิดได้ยังไงอ่ะ กองทัพบอกอย่าผิดบ่อยทำไมอ่ะกูจะผิดบ่อยแล้วทำไมอ่ะห้ามกูได้เหรอ คนเรามันผิดพลาดได้เสมอจะบ่อยจะน้อยมันก็ต้องมีผิด บ่อยของมึงคืออะไรอ่ะ คำว่าบ่อยอ่ะ ชีวิตนี้มึงจะไม่ผิดเลยเหรอ มึงไม่มีโอกาสผิดเลยผิดบ่อยผิดมากผิดน้อยมันผิดด้วยกันเท่านั้นแหละ มากกับน้อยมันอยู่ที่มึงคิดเอง มันไม่มีใครในโลกนี้ไม่ผิดกูจะบอกให้มันผิดด้วยกันเท่านั้นแหละ แต่ถ้ามึงเล่นจ้องจับผิดตลอดเวลามันก็ต้องผิดเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมึงจ้อง ชาวบ้านเขามานั่งจ้องจับผิดกันนะ กูจะบอกให้ ถ้าจ้องจับผิดมันก็มันก็ผิดอยู่ดีอะ แล้วถ้ากูจะผิดใครทำอะไรกูล่ะ กูผิดกูแก้ไขไงแล้วยังไงต่อ คนผิดแล้วยอมรับผิดสิ ดีกว่าผิดแล้วไม่ยอมรับผิด ผิดแล้วแก้ไขสิดีดีกว่าผิดแล้วไม่คิดจะแก้ไข มึงจะผิดกี่ครั้งมึงก็ต้องแก้ครั้งแก้ไขทุกครั้งมันจะเป็นอะไรไป ตัวข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์แล้วขออวยพรให้เธอได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ได้บรรลุธรรม ตักหนักรู้ตื่นเข้านิพพานในชาตินี้ด้วย จ้า อรหันต์ไหนวะเนี่ยมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือเปล่าเนี่ย กูว่าหลุด หลุดมาแน่ๆหมอจับตัวกลับไปหน่อยนะกูทีโง่ไม่มีปัญญาบล็อกก็ไม่ต้องจะอยู่ทรมานในนี้ต่อไป ทรมานหูทรมานหำมึงต่อไปจ้า กดไปดูไม่มีสินค้าจริงๆอ้าว ทำไมไม่มีสินค้าล่ะกูเลี้ยงหมดเลยเนี่ย หนังสือเนี่ยแหละขายเข้าไป ใครที่จะจ้องจะทำบุญจะเอาเงินยัดใส่มือกูนี่มาซื้อหนังสือนี่จบ กูจะได้ไม่ต้องมามีข้อครหาในการมานั่งด่ากูว่ารับเงินบริจาค เงินกองกลางวุ่นวายปัญหาเยอะ ขายหนังสือจบกูไม่ต้องรับเงินจากใครเท่านั้น แลกการมึงเอาหนังสือไปมึงเอาตังมา เดี๋ยวกูเอาเงินไปบริหารจัดการในการเลี้ยงคน ถวายวัดวาอารามทำประโยชน์สังคม เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยกูจ่ายค่าใช้จ่ายเฉพาะค่างานปฏิบัติเดือนเป็นแสนนะมึง ขายไปจบมึงซื้ออยากอยากอุดอยากอุดหนุนอยากช่วยเหลืออยากจะอะไรนี่หนังสือจบ ไม่ต้องอ่านก็ได้ซื้อไปเก็บไว้ก็ได้ซื้อไปหนุนหัวกระบาลก็ได้ ซื้อไปเพิ่มความสูงให้มึงก็ได้ยืนเหยียบได้ไม่เป็นไรหน้ากูโดนเหยียบได้ ซื้อไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวก็ได้แล้วแต่มึงเธอช่วยไปพับถุงแขกก็ได้ซื้อไปเถอะ มันเอาไปทำประโยชน์ เร็วนี้เตรียมตัวรอได้เลยใกล้เสร็จแล้วแอดมินกู ไอแอดมิน แหลมอะนะ เขาไปซื้อควายมาตัวหนึ่ง กูไปแวะไงไปจังหวัดอะไรมาไม่รู้แล้วกูก็ ไปเจอร้านกระถางต้นไม้พวกกูไม่เคยเห็นเป็นลายไม้กูก็แวะซื้อมาปลูกต้นไม้ที่บ้าน และแอดมินแหลมเขาเจอควายตัวหนึ่งตัวมาเนี่ยนะเขาบอกเขาอยากเป็นหนึ่งในด้อมทุยเขาจะเขียนชื่อเขาไว้ว่าชื่อแหลม ควายแหลม พอเวลาแหลมมีไอเดียไอ้ปัดเอาบ้างหนึ่งในแอดมินกูที่คอยติดตามสอยให้ตามทำนู่นทำนี่ถ่ายพังถ่ายภาพเอาบ้าง เริ่มจะซื้อควายมาเขียนชื่อตัวเองแอดมินปัดควายปัด เริ่ม เริ่มจะเอาควายมายัดเยียดใส่ด้อมทุมกุยล่อมด้อมทุยกูแล้วถามเนี่ยสวนแปลงด้อมทุยกูเนี่ย จะวางควายพอไหมเนี่ยพวกมึงจะมายัดเยียดอยู่ในคอกกูไม่ได้นะ หลายคนก็ด่าว่ากูสอนทำแบบนอกคอก สอนทำแบบไม่เป็นโลเป็นพายสอนทำแบบด่าทอต่อว่ามีแต่ด้อมทุย สอนทำแบบนอกคอกใช่ กูได้คำมาจากหลวงตาสินทรัพย์ ว่ายังไงรู้ไหม ก็มีแต่พวกควายเท่านั้นที่อยู่ในคอกกูอยู่นอกคอกเขากูเป็นคนไงมีแต่ควายที่นั้นเข้าไปอยู่ในนอกคอกดังนั้นใครด่ากูว่ากูสอนธรรมะแบบนอกคอกก็มึงเป็นควายไงเพราะมีแต่ควายเท่านั้นที่อยู่ในคอกส่วนกูอยู่นอกคอกกูเป็นคนกูอยู่นอกคอกถูกต้องแล้ว เออ อย่าลืมกดหนังสือในตะกร้าเดี๋ยวกูจะไปแล้วนี่กูจะให้ดูร้านที่กูไปซื้อกระถางต้นไม้มาเป็นลายไม้เขาเขาทำกระโถนให้กูกูได้กระโถนวางด้อมทุยกูละ เดี๋ยวกูจะเอาฝามาปิดหน้าปากกระโถน แล้วกูก็จะเอาสามเณรที่กูซื้อมาเนี่ยวางบนกระโถนอีกทีหนึ่งมึงดูเขาปั้นมาให้กูเขาแถมมากูไปซื้อกระถางเขามาหมื่นหนึ่ง เขาแถมกระโถนมาให้กูใบหนึ่งเขาปั้นเองนะมึง แล้วก็ทำสี นี่ กระโถนกูเป็นไง นี่ เดี๋ยวกูเอาฝาปิดตรงนี้ แล้วกูเอาสามเณรยืนนี่ยืนบนนี้เลยด้อมทุยอยู่ข้างหน้าสามเณรโปรดด้อมทุยบรรลุธรรมควายตื่นธรรม นี่ ทำจากดินเผา นี่ทำลายไม้ สวยงามมาก นี่ กระโถนกูจ้า เขาแถมมา กูถูกใจสุด โอ้ย หนัก เดี๋ยวแตกอีก หนังสือจ้าตะกร้าหน้าโปรไฟล์ ซื้อจ้า ถ้ากูเอากระโถนนี่ฟาดปากใครนะกูว่า นู่นเลยจ้า ทะลุสวรรค์เลยทะลุนรกเลย เปลี่ยนมุมกล้องเสาต่อหัวอาจารย์มันดูไม่ดีโอ้ยกูไลฟ์สดมาเป็นปีแล้วทำไมจะไม่ดี คนขึ้นเอาขึ้นเอาขายของดีเอาดีเอามันจะไม่ดีอะไร กูนั่งมาตั้งแต่แรกเพิ่งจะมาบอกไม่ดีหรือไง ขายของโคมโคมโคมบอกไม่ดี จนมีคนเอากูไปด่าเนี่ยเงินเยอะเนาะมีเงินบริจาคถวายพระไปแสน นี่ไงเพราะกูมีเสาค้ำหัวกระบาลกูอยู่กูขายของดีขนาดเนี้ย กูเลยมีเงินไปทำบุญมากมายมหาศาลถามมาได้กูเอาเงินมาจากไหนก็นั่งขายหนังสือนี่ไงนั่งขายน้ำพริกนี่ไงนั่งขายเสื้อนี่ไงนั่งขายกระเป๋านี่ไง มีเสาค้ำหัวกระบาลกูอยู่นี่ไง ต่อหัวอาจารย์ภาพมันดูไม่ดีเรื่องของกู ไม่ต้องมาสารแหน กูจะต่ออย่างนี้แหละเดี๋ยวกูจะเอาเสาอีกสักสิบต้นมาต่อบนหัวกระบาลกูเนี่ย มันจะเป็นหาอะไรเสาอยู่บนหัวกระบาลกูไม่ได้ไปอยู่หัวกระบาลมึงนี่จะมาพิมพ์ภาพไม่ดีหาเหวอะไร คนรู้จักกูได้ ก็อีเสาต้นนี้แหละ กูลงมาไลฟ์สดข้างล่างไม่นานกูก็ดังขึ้นมาเพราะมีเสาต้นนี้แหละค้ำจูค้ำชูชีวิตกู มึงจะบอกเสากูไม่ดีได้ยังไงเสาแอปเปิลกูมึงดูนี่ โด่งดังไปทั่วประเทศก็เพราะเสาต้นนี้แหละ มึงยังมาบอกเสาดูไม่ดีอีกนะ เสาสีแดงไม่เป็นมงคล เรื่องของมึงเถอะ กูสุขสบายดีกูไม่เห็นจะมีมงคล เหมือนโดนบังคับไปซื้อของหรือเปล่ากูบังคับยังไงกูบังคับมึงได้เหรอเงินอยู่ในโทรศัพท์มึงกูบังคับมึงได้เหรอ ฮะ มึงจะกดโอนหรือไม่กดโอนมันอยู่ที่มือมึงหรือเปล่าเงินในกระเป๋ามึงถ้ามึงออกมา กูบังคับมึงได้เหรอ กูเป็นคนพ่อคนแม่มึงเหรอกูถึงสามารถบังคับให้มึงโอนเงินให้กูได้เนี่ยฮะ กูเป็นโคตรเหง้าสักการะมึงเหรอฮะกูถึงจะสามารถบังคับให้มึงซื้อหนังสือได้เนี่ย กูก็พูดอยู่ไม่มีตังค์อย่าซื้อ อย่าซื้อโดยเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเอง กูไปบังคับมึงตอนไหนเนี่ยฮะ <coughs> มึงไม่คุยดีๆมึงไม่ใช่คนดีกูจะคุยกับมึงดีๆทำไม มึงมันคนชั่วกูต้องคุยกับมึงอย่างนี้แหละไม่งั้นมึงไม่รู้เรื่องหรอก มึงไม่ใช่คนดีทำไมต้องคุยดีถ้ามึงเป็นคนดีกูจะคุยดีมึงเป็นคนชั่วกูต้องคุยอย่างนี้แหละชั่วกับชั่วมาเจอกันไง มันจะได้วินวิน หนังสือจ้า ซื้อด้วยไหนๆก็ชั่วแล้วเอาหนังสือไปเปลี่ยนสันดานตัวเองหน่อย หนังสือกูมีประโยชน์ซื้อไปแล้วแก้ไขสันดานตัวเองได้เอาไปอ่านแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองซะ เอาไปอ่านแล้วแก้ไขสันดานตัวเองซะจะได้เลิกชั่วสักทีนึงไปในตะกร้ากด เล่มละสามหกศูนย์บาท ซื้อไปเอาไปอ่าน เพื่อจะได้เปลี่ยนสันดานตัวเองให้ดีขึ้นบ้าง ไปราคาสามหกศูนย์ มีทั้งหมดสองหนึ่งศูนย์หน้าไป <coughs> อย่าเปิดรับบริจาคอีกนะคะเปิดจ้ากูเปิดแน่นอนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวกูเปิดแน่ แล้วใครก็เอาผิดกูไม่ได้ เปิดแล้วเปิดอยู่เปิดต่อจ้า กูไม่กลัวใครทั้งนั้นฟ้องกูให้ได้แล้วกัน ในเมื่อกูเปิดรับบริจาคแล้วกูเอาไปทำประโยชน์ ทำไมกูจะเปิดรับบริจาคไม่ได้แล้วกูทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เดี๋ยวกูจะเปิดบริจาคเดือนมีนามึงรอเลยกูรับบริจาคแน่แล้วกูจะโอนเข้าบัญชีส่วนตัวกูด้วย รอเลยจ้า เปิดช่ำ ถ้ามึงมั่นใจว่ากูเป็นมิจฉาชีพจับกูให้ได้กันละกัน ถ้ามึงมั่นใจว่ากูเปิดบริจาคแล้วกูเอาเงินบริจาคมาใช้ส่วนตัวจับกูให้ได้หาหลักฐานให้ได้ละกัน ถ้ามั่นใจว่ากูทำ จับกูให้ได้ มึงรอเลยชื่อที่รับบริจาคจะเป็นชื่อกูเอง รอเดือนมีนา ช่ำ หนังสือจ้าก่อนอื่นซื้อหนังสือก่อนจากก่อนบริจาคซื้อหนังสือก่อนจ้า กดตะกร้าจ้าตะกร้าเลยจ้าตะกร้าจ้าหนังสือจ้านี่จ้า อ่ะกูไปละกูจะไปกูก็ไม่ได้ไปสักทีเนี่ย มึงเก็บตังค์เลย บุญที่เราเคยไปทำกันทองคำหนึ่งกิโลกับเงินสดห้าล้านรวมเจ็ดล้านกว่าบาทที่ถวายวัดป่านาคำน้อยสร้างเจดีย์พระวิสุทธิธรรมเอ้ยพระเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานรอบนี้มุทิตาจิตหลวงพ่ออินถวาย เดือนเมษาสิ้นเดือน ช่ำกูบอกเลยอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย เพราะรับปากไว้ท่านแล้วว่าจะช่วยท่านเจดีย์ วัดป่านาคำน้อยรับปากท่านไว้แล้วกูจะทำ ด่าเลยจ้า ด่าให้เต็มที่ กูไม่สนใจใครทั้งนั้นกูจะรับ เงินปลายทางกดในตะกร้าเข้าไปเลยแล้วกดเลือกได้เลย รอเลยจ้า แล้วเตรียมตัวด่ากูด้วยนะที่บอกว่ากูเอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัวรอ รอด่ากูด้วยกูชอบยิ่งด่าคนยิ่งบริจาคเยอะอ่ะกูยังไม่ได้อนุโมทนา ด่าเยอะๆนะเพราะว่ายิ่งด่าคนจะยิ่งมาขวนขวายในการบริจาคกูจะได้ได้ได้ยอดบริจาคเร็วๆด่าเลยกูบอกมึงล่วงหน้าเลยนะเนี่ยว่ากูจะรับบอกกูจะบอกกองบุญแล้วกูจะเปิดบัญชีตัวกูเองด้วย เพราะเดี๋ยวกูพ้นคดีล้มละลายกูเปิดบัญชีตัวเองได้แล้ว รอนะ รอด่ากูรอค่อนแขวะกูรอใส่ร้ายป้ายสีกูเลยเพราะมึงยิ่งทำกูยิ่งได้เงินเยอะ รอบที่แล้วเจ็ดล้านรอบนี้กูจะเอาสักสิบล้าน จริงกูพูดจริงกูไม่ได้พูดเล่น ว่าจริงๆ กูพูดจริงกูทำจริง รอบที่แล้วเจ็ดล้านกว่ารอบนี้กว่าสิบล้าน ถวายวัดกูชอบ ทำประโยชน์เพื่อพระศาสนา กูใส่ไม่ยั้ง สับ แบบใหม่แบบสัตว์ สิบล้าน เบาๆ นี่นะหนังสือนะเมืองซื้อด้วย อย่าลืมซื้อหนังสืออ้าไปแล้วอนุโมทนาสาธุกับพุทธนะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตน ตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตนเอง ถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนาทุกคนนะ